สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคอฟุตบอลสายนักลงทุนทุกท่าน อยู่กับผมแจ๊คคลำเป้าเช่นเคยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเมื่อวานตัวทีเด็ดที่ให้ไปอย่างอังกฤษจูเนียร์เรียกได้ว่ามาตามนัดแบบนี้ก็สดชื่นกันไปครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ติดตามด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหน้าช่องหรือว่าพี่น้องในกลุ่มครอบครัวครับโอ้โหเมื่อคืนสู้กันได้มันสุดติ่งมากครับ สมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเองหรือว่าสเปนเองก็ตามครับยังไงก็ตามครับก็ขอแสดงความยินดีกับอังกฤษด้วยครับที่ได้แชมป์ไป ส่วนสเปนนั้นก็โอ้โหเรียกว่ามาลุ้นกันใหม่อีก 2 ปีข้างหน้า มาลุยกันต่อครับวันนี้มีหยิบยกมาฝากพี่น้องหน้าช่อง 1 คู่อีกเช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลฟินแลนด์ดิวิชั่น 2 เป็นการพบกันระหว่างมิคเคนรีครับทีมอันดับที่ 2 ของตาราง วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ HIFK ทีมอันดับที่ 6 ของตารางครับ ไปดูฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่ครับ เริ่มจากทางเจ้าบ้านก่อนเลยมิคเคนรีครับ 5 นัดหลังสุดครับ เก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดและเสมอ 2 นัดเรียกได้ว่าไม่แพ้ทีมใดเลย 5 นัดที่ผ่านมา ไปดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง HIFK กันบ้างครับ 5 นัดที่ผ่านมาของพวกเขานั้น ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเรียกแพ้ไปถึง 3 เกมและเสมอไป 2 เกม เรียกได้ว่ายังไม่ชนะใครเลย แล้ววันนี้ต้องบุกมาเยือนทีมอย่างมิคเคนรีที่เล่นในบ้านดีๆ แล้ววันนี้ครับ Head to Head การเจอกันนัดแรกครับมิคเคนรีบุกไปชนะมาได้ถึง 2-0 แล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านบวกกับเสียงเชียร์และขุมกำลังที่พร้อมกว่าครับ วันนี้แฮนดิแคปเปิดมาแค่ครึ่งช่วงตัวเท่านั้น ผมมองว่าการบังคับ 1 ประตูแบบนี้ไม่ใช่งานยากของมิคเคนรีครับ วันนี้ครับตัวทีเด็ดหน้าช่องขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างมิคเคนรีครับสำหรับท่านใดครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวครับทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้โปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ครับสำหรับรายละเอียดครับเรามาเจอกันในไลฟ์สดตอนบ่าย 3สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ